งานของครูเป็นงานพิเศษ ผิดแปลกกว่างานอื่นๆ กล่าวในแง่หนึ่งที่สำคัญ ก็คือว่า ครูจะหวังผลตอบแทนเป็นยศศักดิ์ความร่ำรวย หรือประโยชน์ทางวัตถุเป็นที่ตั้งไม่ได้ ผลได้ส่วนสำคัญจะเป็นผลทางใจ ซึ่งผู้เป็นครูแท้ก็พึงใจและภูมิใจอยู่แล้ว พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่ครูอาวุโส 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2516
นางศิริชัย ต้นพรหม เกิดเมื่อวันที่ 2 มิถุนายน พุทธศักราช 2504 ที่บ้านโนนหวายตำบลโนนหวาย
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี
อำเภอหนองวัวซอ
ใช้ความเมตตาปราณีคอยชี้หนทางเดินให้
จังหวัดอุดรธานี การศึกษา
ร้อยเหนื่อยพันหนัก
จบชั้นประถมศึกษาปีที่
กลั่นเป็นรัก
4 ที่โรงเรียนบ้านโนนหวาย
และห่วงใย
จังหวัดอุดรธานี
เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่เป็นคนผู้ให้วิชา
จบชั้นประถมศึกษาปีที่
ทุ่มเทเพื่อศิษย์
7 ที่โรงเรียนหนองอ้อโนนหวายจังหวัดอุดรธานี
จากจิตวิญญาณของครู แสนเพียรเพื่อการเรียนรู
จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่
้
3 ที่โรงเรียนหนองวัวซอพิทยาคม
ยังสู้ยังส่ง เรื่อยมา
จังหวัดอุดรธานี
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจ
จบประกาศนียบัตรวิชาชีพครูการศึกษา
ทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาท
ที่วิทยาลัยครูอุดรธานี
ี
ศึกษาด้วยตนเองหลักสูตรประกาศนียบัตรประโยคครูพิเศษมัธยม
ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
จบปริญญาตรี
ทุกคนคือศิษย์
วิชาเอกการประถมศึกษา ที่วิทยาลัยครูอุบลราชธานี
ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิด
เริ่มรับราชการเมื่อวันที่
มีชีวิตที่สดใส
1 พฤษภาคม
สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่
พุทธศักราช 2524ในตำแหน่งครูหนึ่ง
เพื่อเป็นแรงใจ ให้คร
ระดับหนึ่ง ที่โรงเรียนบ้านเหล่ามะเขียว
ู
ได้ปฏิบัติงานจนเกษียณอายุราชการ ในตำแหน่งครู วิทยฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ รวมอายุราชการ 40 ปี 7 เดือน 8 วัน ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เหรียญจักรพรรดิมาลา แม้ไม่มีรางวัลการันตี ครูสอนเด่นสอนดีก็ไม่ใช่ เป็นเพียงครูสอนศิษย์ด้วยหัวใจ มีอะไรก็ถ่ายทอดมันออกมา เพียงลูกศิษย์เป็นคนดีครูมีสุข เพียงลูกศิษย์พ้นทุกข์สมปรารถนา เพียงลูกศิษย์ได้ดีมีวิชา เพียงแค่นี้ก็ชี้ค่าการันตี
ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู
แกล้งกันแล้ว
แต่อยู่ในวันที่รู้
แกล้งกันแล้ว ทำไมเด็กๆไม่รักกันอ่ะ
ว่าศิษย์นั้นไปได
ฮะ ใครแก้ล้งเพื่อนครูอยากทราบยกมือสิ
ดี เรือจ้างลำแกร่ง
อ้าวเด็กดีเด็กดีเด็กดีอย่าโกหกครูใครแกล้งเพื่อนยกมือสิ
ยังพายสุดแรงที่มี
เอาเร็วๆใครแกล้งเพื่อนให้รางวัลเลย
พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ
ใครแกล้ง ใครแกล้ง ยกมือสิคะ เอาวันนี้แหละแกล้งวันนี้แหละ
ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแร งใจให้ครู
ขอมอบดอกไม้ในสวน นี้เพื่อมวลประชา จะอยู่แห่งไหน จะใกล้จะไกล จนสุดขอบฟ้า มอบความหวังดังดอกไม้พลีสดสวัยอาณา เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้มา ดวงตะวันทอแสง มิถอยแรงอัปรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานทน ดวงตะวันทอแสง มิถอยแรงอัปรา เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานทน ขอมอบดอกไม้ในสวน ที่หอมอบอวนสู่ชน จงสบสิ่งหวัง ให้สมตั้งใจ ให้คลายมองมน ก้าวต่อไปตราบชีวิตสุด ดุจกระแส ชน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้คน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้คน เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอ ให้ทุกคน
นางสุภาพร หัสจรรย์ เกิดเมื่อวันที่ 23 มกราคม พุทธศักราช 2504 ที่บ้านเลขที่ 98 หมู่
แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทย
1 ตำบลลุมพุก อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร
คือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่
การศึกษา
โอ้ครูไทยในแดนแหลมทอง
พุทธศักราช 2517 จบชั้นประถมศึกษาปีที่
เหนื่อยยากอย่างไรไม่เคยบ่นไปให้ใครเขามอง
7 จากโรงเรียนลุมพุก วันครู 2503 อำเภอคำเขื่อนแก้ว
ครูนั้นยัง
จังหวัดยโสธร
ลำพองในเกียรติของตนเสมอ
พุทธศักราช 2520 จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่
มา ที่ทำงานช่างสุด
3 จากโรงเรียนคำเขื่อนแก้วชนูปถัมภ์
กันดารในป่าดงไพร
อำเภอคำเขื่อนแก้ว
ถึงจะไกลก็เหมือนใกล้
จังหวัดยโสธร
เร่งรุดไป
พุทธศักราช 2522 จบประกาศนียบัตรวิชาการศึกษา
ให้ทันเวลา กลับบ้านไม่ทันบางวันต้องไป
จากวิทยาลัยครูอุบลราชธานี
อาศัยหลวงตา ครอบครัวคอยท่าไม่รู้ว่าไป
พุทธศักราช 2526 จบประกาศนียบัตรการศึกษาบัณฑิต
อยู่ไหน
จากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ
ถึง โรงเรียนก็เจียนจะสายจวนได้เวลา
มหาสารคาม วิชาเอกชีววิทยา วิชาโทบรรณารักษศาสตร์
เห็น ศิษย์รออยู่พร้อม ต้องรีบมาทำการสอน
พุทธศักราช 2551 จบประกาศนียบัตรการศึกษามหาบัณีฑิต
ไม่ม เวลา
วิชาเอกหลักสูตรและการสอน
ที่จะได้มา หยุดพอพักผ่อน
จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง
โรงเรียนในดงป่าดอน
เริ่มรับราชการเมื่อวันที่
ให้หวยอ่อนสะท้อ
16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2526 ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ
นอุรา ชื่อของครูฟังดู ก็รู้ชวนช
3ที่โรงเรียนบ้านเหล่ามะเขียว
ื่นใจ
ตำบลกุดกุง
งานที่ทำก็ยิ่งใหญ่
อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร
สร้างชาติไทยให้วัฒนา
และได้ปฏิบัติงานจนเกษียณอายุราชการ ในตำแหน่งครู
ฐานะของครูใค
วิทยฐานะครูชำนาญการพิเศษ
รๆก็รู้ว่าด้อยหนักหนา
รวมอายุราชการ
ยังสู้ทนอุตส่าห์สั่งสอนศิษย์มาเป็นหลา
39 ปี 4 เดือน ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ เหรียญจักรพรรดิมาลา
ยปี นี่แหละครูที่ให้ความรู้อยู่รอบ
เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง
แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทย
คุณความดีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง
คือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่
พัฒนาเหล่ามะเขียวให้ยืนยง
โอ้ครูไทยในแดนแหลมทอง
เกียรติดำรงก้องปรากฏมิวางวาย
เหนื่อยยากอย่างไร
ระยะทางจักเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า
ไม่เคยบ่นไปให้ใครเขามอง
วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้
ครูนั้นยังลำพอง
ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย
ในเกียรติของตนเสมอมา
ความดีงามที่สร้างไว้มิลืมเลือน
ที่ทำงานช่างสุด
ขออัญเชิญพระไตรรัตน์มาปกป้อง
กันดารในป่าดงไพร
จะคุ้มครองให้มีสุขหาใครเหมือน
ถึงจะไกลก็เหมือนใกล้ เร่งรุดไป
เกียรติภูมิจะปรากฏเป็นหลักเรือน
ให้ทันเวลา
คอยย้ำเตือนตราตรึงตราบนิรันดร์
กลับบ้านไม่ทันบางวันต้องไปอาศัยหลวงตา ครอบครัวคอยท่าไม่รู้ว่าไป อยู่ไหน ถึงโรงเรียนก็เจียนจะสายจวนได้เวลาเห็นศิษย์รออยู่พร้อมหน้าต้องรีบมาทำการสอน ไม่มีเวลาที่จะได้มาหยุดพอพักผ่อนโรงเรียนในดงป่าดอนให้หวยอ่อนสะท้อนอุรา ชื่อของครูฟังดูก็รู้ชวนชื่นใจ งานที่ทำก็ยิ่งใหญ่ สร้างชาติไทยให้วัฒนา ฐา ของครูใครๆก็รู้ว่าด้อยหนักหนา ยังสู้ทนอุตส่าห์สั่งสอนศิษย์มาเป็นหลายปี นี่แหละครูที่ให้ความรู้อยู่รอบเมืองไทย หวังสิ่งเดียวคือขอให้ เด็กของไทยในพื้นธานี ได้มีความรู้เพื่อช่วยเชิดชูไทยให้ผ่องสี ครูก็ภูมิใจที่สมความเหนื่อยยากตรากตรำมา
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย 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 เราจะค คิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป แต่ตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม